สาม สอง เดินไปไหนวะนะ หนึ่ง เอ้า
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ดูอนิเมะด้วยครับก็วันนี้อยู่กับอะไรครับ
รูปร่างก็เขาเปิดกันดิ
Deversity 3 นะครับผมก็ มี
ว้าวเอ้า
อยู่กับเดอะไอแมนซ่าซ่านะครับผม
เขาเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเขาว่าเดอะไม่มีอีกแล้วเออเอ้า
เดี๋ยวไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวแปะรูปภาพไปตรงนี้นะครับผมปึ้ง
ไม่ได้
โอเคครับผมวันนี้เรามาเล่น Deversity 3 กัน จากที่ Diversity 1 กับ
เฮ้ยกล่องนี้เปิดได้ว่ะไอเทน
จากที่ Diversity 1 กับ Diversity 2 ไม่เคยได้เล่นเนี่ยก่อน
เราต้องไปทางไหนวะ
ทางนี้
ไม่บอกอะไรเลยทางนี้เหรอโอเค
โอเคนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็
นะทางนี้ ทางไหน
มาเล่น Diversity แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับก็
จะไปทางไหน ไอเทนอยู่ตรงไหน
เชี่ย
เฮ้ยเขาเจอวัวกับประตูที่แกบอกแล้วว่าไอเทน
ไม่วัวมันอยู่ตรงประตูอะ
อ่าดอเลโบ อะไร
แม่งกูจะแอบตรงนี้
อ๋อ
เราสาตามหลังเองมาตั้งนานเพิ่งรู้ตัวจริงเหรอ
อ้าวแกตามหลังเขาเหรอ
เฮ้ยนี่ไง เนี่ย Diversity 1
เฮ้ย Diversity หนึ่งเขาไม่เคยเล่นเคยเล่นแต่สอง
ก็หนึ่งไงที่พวกเราเคยเล่นกันอ่ะ
เคยเล่นหนึ่งไหม อ้าวเคยตอนไหนวะ
เคยอะกับ
จำไม่ได้
ไอแอปปิกนูบอะ
จำไม่ได้จริงๆ
กับไอแอปปิกนูอะเอ้ยไม่ใช่แอปปิกนูบดิแอปปิกนูบหรือบล็อกชอยวะพวกเราไม่ได้อัดคลิปอะอัดแล้วแหละแต่ไม่ได้ลง
ตอนไหนวะ ตอนไหนวะจำไม่ได้
จำไม่ได้ได้ไงวะไอความจะไอแก่เลย
ความจำสั้นเกิน เดี๋ยวพูด อายุห่างกันแค่7 วันเรียกไอ้แก่ มารูปภาพต่อไป lamb chop
ใช่
lamb คือเนื้อแกะ chop
อันนี้คือ
ตัดไม้
The Flintstone
flintstone ดูดูเดอะฟินแล้วก็มีหิน
What the fuck ใครเป็นคนทำรูปภาพนี้วะเนี่ย
แล้วกรอบรูปมันทำไงวะมันไม่ลงเขาไม่ลงพระอินทร์เลยนะ
รู้เปล่าว่ากรอบรูปนั้นนึกถึงอะไร ข่าวพระราชสำนัก
นึกถึงนึกถึง
เอาไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้
ได้ยินได้ยินได้ยิน กำลังจะพูดอีกอันหนึ่งแต่กลัวคลิปบิน
<laughs> ไม่ใช่อันนั้น โอเค แมปนี้มันเล่นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อ อันนี้ห้องครัวแน่เลยวะ
Diversity 3 มันเล่นยังไงอ่ะ เอ็งเคยเล่นไม่ใช่เหรอ
เขาจำได้ Diversity 3มันต้องมีไอ้นี่ดิ ต้อง
อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
มี มันต้องมีแบบ อะ อะไร เฮ้ยเฮ้ย แล้วเนี่ย
โอ้ยแมน
ห้องสมุดใหญ่จริงๆ
มันลงไปได้เลยมันลงไปได้น่ะ
อะไรอะไร
ลงไปได้
กดชิปไม่ได้ลงไปไม่ได้มันต้องเตี้ยกว่านี้อีกครึ่งบล็อก
ลงได้ มัน ใช่เราต้องเอาอะไรมาขุด
ก้มไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวขอกระโดดก่อนเฮ้ยข้างล่างมีอะไรขาวๆด้วย
จะเอาอะไรขุดอะ
ขอดูความลึกดิ
ข้างล่าง
เชี่ยแม่งโคตรลึกเลย
ล่างด้านล่างไหนเฮ้ยเดี๋ยวไอเดี๋ยวไอเทนมาดูนี่ไอเทนที่ไหนวะ
เชี่ยตกใจอะไร
เทนมาดูนี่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 รีเวอร์ โยกเลยไหม
กดดิ
เสียงที่ไหนวะ
ว้าว
ด้านบนเหรอ
ว้าว นี่ไง
ไอเทนอยู่ไหน ไหน
อ้าวมึงไปไหนอ่ะ เชี่ยใหญ่กูอยู่คนเดียวไอ้สัตว์กูหลอน
นี่ไง จะอยู่ไหนล่ะ
ไม่เห็นเหรอ
อ๋อนี่เอ้าเฮ้ย มันมีทางตั้งมาอะไรอ่ะ
มีไอสัตว์กูหลอนเมื่อกี้นี่เลย เฮ้ยอันนี้อะไรวะ
ไอเนี่ยนะ ไข่เต่าเหรอหรือไข่อะไร
ไม่ใช่ไข่เต่าไข่เต่าบ้าอะไรเป็นอย่างนั้นนะ
อะไร มี command block ด้วยป่ะ
เฮ้ย
จะคลิกแล้วนะไอเทน
คลิกได้ แดง
เฮ้ย น้ำเงินลงแดงขึ้นคำใบ้เหรอ
ไม่ อันนี้เช็ดล็อกอีกแล้ว
คนสร้างแน่เลยว่ะ
ใช่
ใช่ป่ะ
Remainder code
อะไรวะ
name the name อะไรวะมันให้เราไปหาโค้ดแน่
คืออะไร รี
ประเด็นคือมันเป็นประเด็น
ให้จำเอาไว้ว่าโค้ด name of creator ผู้สร้างของ Diversity คือ Magnet แล้วไงต่อ
ชื่อ Q Magnet เปล่าเองพิมพ์ดิ เราไม่รู้ชื่ออะ
อ่ะพิมพ์
เราว่าโค้ดคือ Q Magnet เว้ย
QMA พิมพ์ Magnet ไงวะดูแบบ QMAGNET ไม่ได้เลย
ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บ Q Magnet เขียนอย่างนี้แน่เหรอ
เนี่ยดูตามนี้เลยเนี่ย
Q Magnet ไหนวะ อยู่ตรงไหนอะ
นี่นี่
Q Magnet Q Magnet Q Magnet โอเค
นี่ตรงนี้ตรงนี้
จำไว้ก่อน
ปุ่มนี้เกี่ยวอะไรวะ เฮ้ยนี่ไงกระดาษไม่ใช่กระดาษตีกับเอ็นวิวเหรอ
ก็ใช่ไงก็เนี่ยเราทำอยู่เนี่ย Q Magnet เอาแล้วไงต่อ
ได้ยัง ได้แล้ว
Q Magnet เขียนถูกป่าวะ
กดปุ่มเหรอ เอาในกระดาษโคตรเยอะเลยอะไรวะ อะไรวะ กระดาษจากไหนวะ
อ๋อเนี่ย insert code checking ถูกแหละไอสัตว์ กดอีกรอบ
เสียงติ้งเฮ้ยเสียงติ้งมีด้วยเดี๋ยวไอ้นี่
โอ้ยเนี่ย
เปิดไอ้เทนไอ้นี่เปิดแล้ววู้
ไอแม่เข้าก่อนดิ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาจริงป่ะพอกูเล่นเกมผีอะไม่น่ากลัวแต่พอกูมาเล่นไมน์คราฟกูเจอเสียงหลอนเข้าไปอะ
<laughs> โชคดีนะที่เขาปิดสิ่งที่เรียกว่าถ้ำเออเปิดเพิ่มความอรรถรสแป๊บ
อรรถรสในการเล่น
มันก็เปิดนี่หว่าทำไมไม่ได้ยินเสียงถ้ำวะ
โอเคเดี๋ยวเราจะตัดช่วงที่เราไปถึงนะ
ไอเทรอด้วยไปไหนอะ
กระโดดลงลาวาไง
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
กล้ากระโดดปะล่ะ
เราต้อง โดดลงลาวา
กล้ากระโดดปะล่ะ
ไม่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 ดีไม่ดี
ไม่ดีแน่ระวังหลุมนะ
อย่าตกอย่าต
นี่ไง
กนะ อย่าตกนะหลุม
เชี่ย
อะไรวะ
เสียง
เสียงอะไรอะ เกาะกันไว้เผื่อมันเฮ้ยเฮ้ย
ไม่แสง
เบคอน อ๋อนี่ไงขน
ต่อไปก็สีนี้
แกะที่เราต้องทำภารกิจคืออะไรวะอ๋อคือเราต้องเดินขึ้นตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่เกี่ยวอะไรกันเลย
แล้วมันทำไงวะ
แล้วว่ามีอะไรด้านบนไอ้สัส
อ้าวเฮ้ยมืดเกะหน้ามืดไหมไอเทน
เป็นเฮ้ยเฮียแม่ง ขยับไม่ได้ เฮ้ยเราลอย
อยากไป เอาเฮ้ยอะไรวะ
jump scare เฮีย แม่ง jump scare
ที่ไหนวะ
jump scare jump scare เฮียอยู่ใกล้ๆกัน
ไป อะไรวะ หรือ
Stranger Stranger
Danger อะไรวะ
Stranger แสดง แปลว่าแปลก You are a long way from home นายมาไกลจากบ้านเกินไป
แปลก ประหลาด คุณมาจากบ้าน
นายมาไกลจากบ้านทุย But I feel a connection with you ฉันจะติดตามนาย
But I feel
ใช่ปะวะ
ติดตาม connection ติดตามเหรอวะ
ไม่ มัน connection ฉันจะเชื่อมต่อนาย
Do you feel it also คุณคิดแบบนั้นหรือไม่เหรอ
ฉันจะเชื่อมต่อนายอะไรประมาณนี้ This place is a
This page is this อะไรวะ
โอเคกูไม่อยากถ้ากูเล่น
ไม่บอกเลยนะ The monument
must be complete
must be complete
กูบอกเลยถ้ากูเล่นแบบนี้กูบอกให้กูเล่นแบบนี้คนเดียวกูน่าจะหลอนอ่ะ
monument จะ complete จะสำเร็จ อันนี้แบบผีหรือแบบอะไรวะ
เออกูดูว่าแม่ผีเหี้ย
You must find the wool อ๋อหาขนแกะ diversity ไงแกะ
ก็เหมือน diversity หนึ่ง
แล้วคือเราต้องออกจากที่นี่ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก็บไม่ได้เอ้ยเหี้ยแม่ง
เราทำ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยตกใจหมด
ไอเลย
เกือบแต๋วแตกไอ้เหี้ย
ดู อ่ะ <laughs> นี่
แต๋วเกือบ
ไมโครโฟนว่ะ
แต๋ว
ไมโครโฟน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว
วันนี้นะครับเราจะมาประกาศเอกราชความพ่ายแพ้ของไอเทนกัน
ไม่ใช่มันต้องอย่างนี้เอาละครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยนะครับเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ตรงนั้นมีอะไร
แม่งกูดูว่าแมปผีปึ๊บ อ๋อโอเคไม่มีอะไร
ปุ๊บ มันอยู่ มันบอก insert item อ่ะต้องหา item อะไรเข้ามาใส่
เราต้องหาขนแกะเราเอ้ยตรงนั้นไม่ขนแกะเหลือง ขนแกะเหลืองโอ้ยเหี้ย
ไหนไหนต้อง <laughs> โดดลงไปได้ไงวะเนี่ย ตายไหม ไม่ตายหรอ ตายอ๋อตายแล้ว
เอาแล้วกูเกิดไหนเนี่ยอ๋อเกิดนี่
เราต้องเริ่มจากขนแกะสีขาวใช่ไหมทุกครั้งอะซึ่งขนแกะสีขาวอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราจะเอายังไงไอเทน
เอาไม่ได้
เนี่ยไอเทนมาดู
เนี่ยมันมีอ่ะ
เอ้า เอาไม่ได้ที่ไหนไอเทนมั่วคลิกขวาได้คลิกซ้ายตั้งนานไม่ได้คลิกขวาได้
ให้เว
จะใส่
เอาไปใส่กล่องดิ
ไหมหรือจะให้เขาใส่
ไปใส่ในกล่องดิ
เดี๋ยวลองใส่ดูนะเดี๋ยวไอเทนของก่อนหน้านี้เราหายไปไหนวะ
ฮะ
ไอพวกไปตกปลาพวกไม้อะ
มันหายไปตั้งแต่ตอนเราวาร์ปแล้ว
อ๋อเหรอ ไม่ได้สังเกตเลย
Please
พี่ stand back
stand back ไม่ stand ได้ปะไม่
ถอยถอยถอย
stand ได้ปะ
ไม่รู้เหมือน
เชี่ยแอนิเมชันอย่างที่เลยเมื่อกี้
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย
ต้องให้โดดขึ้นไปเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่ โอ๊ย
โอ้ ตกใจเหมือนกันใช่ไหม
ไม่กูไม่ตกใจแต่กูเกือบตาย เออ
เฮ้ยฟ้าผ่าแล้วว่ะ
ไอแมนนี่แน่ใจนะว่านี่ map Diversity อ่ะ
นี่มัน diversity แห่งความ
นี่มัน Diversity
ใช่มันก็มีขึ้นมา
นี่มัน Diversity แห่งความหลอนชัดๆนี่มัน
อันนี้ diversity หรือแบบผี
map ผีชัดๆไม่ใช่ Diversity แล้ว map ผี
ไงต่อวะ อ่ะแล้วไงต่อ
เราต้องไปไหนต่อเราว่าไอ้ตรงน่ะไอ้ตรงเหลืองๆเขียวๆแล้วพวกเนี้ยเราว่าต้องไปแถวนั้นเนี่ยมีส้มๆด้วย เฮ้ยเนี่ยเหลือง
มีสวิตช์สีเหลืองลองกดดูไหม
กดแล้วอันนี้อะไรอะ
มันมีอะไร
Adventure Time
สีเหลืองคือ arena ว่ะ
เฮ้ยแมน
ใช่ป่าวะ
เราเจอทาง
อะ เฮ้ย สีส้ม
เชี่ย
เฮ้ยเดินได้ด้วย เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
อย่ากูจะล่วงไอ้สัสไอ้เหี้ยไหม
อ๋อ มันตาม barrier มันตาม barrier มันเดินตาม barrier
แล้วบาเรียอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดินไปไหนเดินมานี่ดิ
ค่อยๆต้องโดด ต้องปากเกลือด้วย อันนี้สีส้มมันคืออะไรเขายังไม่รู้เลย
เนี่ยก็เดินตามมา มันจะไล่สีแล้วกูก็โดดข้ามไปเลย
โดด เลย นี่ต่อวะ
เหยียบ
เฮ้ยมีแท็บด้วย เดี๋ยว
เหยียบแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฮ้ย
เฮ้ย
ใครว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ ยืนค้างว่ายืนค้าง
เสียงประตู Nether อ่ะ
โอ้ยเหี้ย
อ้าว
เดี๋ยวทำไมแบบ
ตัวอย่างตอนต่อไป
เสียงอะไรวะ
เสียงฝนเฮ้ย
คอมพิวเตอร์เหรอ
ไอ้สัตว์ไอ้แม่มึงกดอะไร
เออขา ไม่รู้ ก็เห็นเป็นปุ่มไม่รู้ว่าเมาส์
กดไหมกดไหม ขออะไรก็ได้มันไม่ใช่ห้องน้ำผู้หญิง มันมาอยู่ที่มือกูตอนไหนเนี่ย
อะไร ไอ้เทนนั่นแหละคุณแจไอ้เทน
เพื่อ เป็นการใช้วิจารณญาณเผื่อไม่เกิดดราม่านะครับปิดประตูไว้นะครับผม ไอ้สัตว์มึงอย่าเปิด ออริสเดีย
เดี๋ยวไอ้เทนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอคิว 200อ๋อ
เฮ้ย
มัน
ทำไมอ่ะ
คือพวกเราเหมือนพวกเราโง่เองอะ
เข้ามา
เอ้า
อ่ะ ไอเทน เออออกจริงด้วย
ไอแมนเองลองถอดหัวดิ
โดดดึงดึงได้ด้วยว่ะ
ลองถอดหัววะ
ดู
ถ้าใส่ ยีดเชี่ยแมปยัง
ติด slow rate เลยไอเทน
สวยอะ แมปยังสวยอะ
เดี๋ยว
เออ
จบ เออจบแล้วทีวะ
เออ กว่าจะได้
อ้าว
กูดกูดกูด
มันกินเข้าไปแล้วมันกินเข้าไปแล้ว good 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 มัน
กินเข้าไปเหรอ
monument อะไรสักอย่างอะอะไร
เฮ้ยเฮียแม่ง
ยึดอะไรสักอย่างอะ ฟ้าผ่า The Zombocron
โอ้ยไอ้แมนแมน เอเลี่ยน
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร
เอเลี่ยน
นี่เอเลี่ยนเหรอ
อ้าว
เอ้ยด็อกเตอร์ซอมโบ อ้าวมิสเตอร์กาการิน
มิสเตอร์กากาลิน What is evil
เฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูอยู่ด้วยไอเทน
กูไม่รู้กูไปแล้ว
ไอเท น
แมนแมน
เฮ้ยไอเทนไอเทน
แมน
ไอเทน
แมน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 
เกตต้องมาด้วย
แมน
เฮ้ยไอเทนไอเทนไอเทน บอก
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ เกือบปิดแตก เขาเดินเข้ายานอ่ะแล้วมันวาร์ปมาที่ไหนไม่รู้